สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารัก วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเล่นเกม เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลย
น้องๆครับ ให้น้องๆสังเกตภาพโดมิโนของพี่มาตูมแล้วช่วยพี่ช้างต่อโดมิโนรูปเรขาคณิตให้ถูกต้องด้วยนะครับ
เกมนี้ชื่อว่าเกมโดมิโนนะคะ
น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพให้ถูกต้องด้วยนะครับ
เรามาช่วยพี่ช้างเลือกภาพที่ถูกต้องกัน ภาพไหนเอ่ย
ต้องครับเก่งมากครับ น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพ
ภาพต่อไปเด็กๆคิดว่าเราจะเอา
ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
รูปเลขาคณิตภาพไหนมาต่อคะ ภาพที่หนึ่งใช่ไหมเอ่ยหรือภาพที่สองหรือภาพที่สาม ภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ เก่งมากเล
ต้องครับเก่งมากครับ
ย
น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ภาพต่อไป เวลาเราจะเลือก รูปเลขาคณิตมาต่อนะคะ ให้เราสังเกตภาพเลขาคณิต ภาพล่าสุดนี่มันจะมีสี่เหลี่ยมกับห้าเหลี่ยมนะคะ เราก็มาดูตัวเลือกของเรา อันไหนมีสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมบ้างนะคะ ถ้าเราจะเอาสี่เหลี่ยมแล้ว
ยังไม่ถูกครับลองใหม่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผิดนะคะ เด็กก็ลองเลือกภาพอื่นดู
ต้องครับเก่งมากครับ น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพ
ภาพต่อไปนะคะให้สังเกตภาพสุดท้าย
ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
มันจะเป็นภาพสี่เหลี่ยม แล้วก็จะเฉียงขึ้นนิดนึง หนูก็มาดูนะคะ อันไหนเฉียงบ้าง ภาพที่หนึ่งไม่เฉียง ภาพที่สองไม่เฉียง ภาพที่สามนะคะ มีภาพหนึ่งที่เฉียง
ต้องครับเก่งมากครับ น้องๆช่วยต้องครับเก่งมากครับ น้องๆช่วยพี่ช้างเลือกภาพ
ล่าสุดเป็นภาพ
ให้ถูกต้องด้วยนะครับ
วงกลม เราก็เลือกวงกลมไปเลยค่ะ
ต้องครับเก่งมากครับ
อันนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกหกเหลี่ยม
น้องๆช่วยพี่ ต้องครับเก่งมากครับ
อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม
น้องๆช่วยพี่ช้างถูกต้องครับเก่งมากครับ
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
น้องๆถูกต้องครับเก่งมากครับ
สังเกตภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้ายเป็นวงกลมเราก็เลือกวงกลม
น้องๆช่วยพี่ ถูกต้องครับเก่งมากครับ
เกมจบแล้วเด็กๆเก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
น้องๆเก่งมากๆครับช่วยพี่